ปัญญามีสองมุมหนึ่งละนิวรณ์ห้า สองเห็นอริยสัจสี่พระองค์บอกว่าปัญญาคืออะไรคือการเข้าไปเห็นสัจจะ แห่งการเกิดขึ้นและการดับไป เห็นไหมว่าอารมณ์ในใจเราเนี่ยเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันดับเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันดับ วันวันหนึ่งเนี่ยโยมสุขกี่ครั้งทุกข์กี่ครั้ง วันแค่วันเดียวนับไม่ถ้วนแล้วสุขทุกข์ถ้าเรามองใจเราอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวสุขเกิดเดี๋ยวสุขดับเดี๋ยวทุกข์เกิดเดี๋ยวทุกข์ดับ ดูอย่างนี้เรื่อยๆแล้วอย่าไปเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งสุขเวทนาและทุกขเวทนา ราคานุสัยกับปฏิฆานุสัยจะถูกละไปสังโยชน์ตัวที่สี่ตัวที่ห้า นี่เอาสังโยชน์ห้าให้ได้ก่อน ง่ายๆคอยทิ้งสุขทิ้งทุกข์อย่างเดียวสุขเกิดขึ้นมาปุ๊บรีบวางทุกข์เกิดขึ้นมาปุ๊บรีบวาง ใครวางได้เร็วดุจกระพริบตาพระองค์เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศตรัสไว้กับอานนท์ บอกอานนท์อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจอันบังเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกขุนั้นดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคนอุเบกขายังคงเหลืออยู่นี้เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศโยมทิ้งอารมณ์ให้เร็วให้เร็วพอใจมาไม่พอใจมารีบวางแล้วอยู่กับลมหายใจเข้าไว้ นะ